ท่านทราบหรือไม่คะว่า ฟักทองมีวิตามินเกลือแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก นอกจากนี้ฟักทองยังมีแคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก อาหารทางโภชนาการของฟักทอง เพิ่มภูมิต้านทาน ปกป้องสายตาและยังลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วย นอกจากนี้เราสามารถใช้ฟักทองทำเป็นอาหารทั้งของคาวและของหวาน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาจัดหนักให้ผักนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวหมอหน่อย ในวันนี้เราจะนำเสนอเมนู ซึ่งทำได้หลากหลายทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนำเสนอโดยคุณแอนนะคะ ซึ่งคุณแอนจิรนครเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลนานาชาติ Talents International Preschool และเป็นสมาชิกของโบสถ์จีน Seventh Day Adventist ที่เพิ่มสิน คุณแอนมีเมนูเยอะมากที่จะทำให้เด็กๆ อยากรับประทานอาหาร ขอแนะนำคุณแอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแอนช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างในเมนูดิฟฟักทองของเราคะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องฟักทองนะคะฟักทองแถบนี้หาง่ายมาก
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าทุกคนก็เคยทานฟักทอง
อืม
เด็กเล็กๆเริ่มทานอาหาร
ค่ะ อืม
ก็จะคุณพ่อคุณแม่บดฟักทองให้ทานจำได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ อาหารสุขภาพ
แล้วเราจะเคยชินกับฟักทองผัดไข่
อืม
เคยชินกับแกงบดฟักทอง
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเสนอทางเลือกใหม่
ค่ะ
ง่ายและอร่อยนะคะ เราจะมีฟักทองนะคะเราปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มีกระเทียมซึ่งเราจะปอกเปลือก
อืม
แล้วก็ใส่ลงไปไม่ต้องหั่นนะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีใบโรสแมรี่
ค่ะ ทำไมถึงใช้ใบโรสแมรี่คะ
นะคะ เพราะกลิ่นของมันค่ะ
อ๋อกลิ่นของมัน
กลิ่นหอมนะคะทีนี้แรกสุดเดี๋ยวบรรยายเพราะเราไม่ได้มาโชว์ในรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเอาทั้งหมดนี้นะคะ ฟักทองกระเทียมและใบโรสแมรี่ใส่ในถาดอบนะคะ
อืม ค่ะ
เราเหยาะน้ำมันมะกอกไปนิดนึงคลุกคลุกคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วเราก็ไปอบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อบสักประมาณครึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม
องศาเซลเซียสนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้สิ่งนี้มา
อืมค่ะ
นะคะ พอได้อันนี้มาปุ๊บเราก็จะเริ่มมาทำดิฟของเรานะคะ เราจะใส่ฟักทองอบ
ค่ะ
มันจะหอมและ
โอ้ ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ค่ะ
อืม แล้วก็หวานด้วยนะคะ พออบแล้วมันจะหวานกว่า
หวานธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ฟักทองของเรา มันจะได้ความหวานธรรมชาติ เราใส่ทั้ง
อืม
ฟักทองกระเทียมอย่าลืมนะคะกระเทียมด้วยนะคะ
ค่ะ พอจะมีอะไรแนะนำไหมคะว่าต้องเลือกฟักทองชนิดไหนหรือมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆได้หมดนะคะ แต่ว่าที่จะหวานมากๆคือฟักทองญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ แล้วมีอีกอันหนึ่งคือ butternut squash
ค่ะ
ซึ่งในเมืองไทยก็จะหาได้ช่วงปลายปี
ค่ะ
อันนี้ก็จะหวานอร่อยค่ะ
ค่ะ เราจะปั่นฟักทองลงไปก่อนกับกระเทียมใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วเราก็มีใบโรสแมรี่ของเรานิดนึง
อ๋อเอารูดๆตอนแรกนึกว่าใส่ทั้งก้าน
รูดๆลงมา อบเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วมันก็จะร่วนๆง่ายนิดเดียวค่ะ
<laughs> รูดๆนะคะ โอ้ ง่ายมากเลยนะคะ
นะคะ ทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็มี หอมใหญ่
อ๋อ หอมใหญ่ที่
หอมใหญ่ที่ไป ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า caramelize มา ถ้าภาษาก็คือผัดช้าๆนะคะ
อ๋อค่ะ
จนน้ำหวาน
อ
ในหัวหอมออกืมามันจะหวานเหมือนใส่คาราเมล
ม ค่ะ
นะคะ
อืม
เราใส่หอมใหญ่ลงไป
อืม สีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มเข้มจากน้ำตาลธรรมชาติที่อยู่ในหัวหอมค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว เราใส่ผง กระเทียมนิดนึง
กระเทียมผงนะคะ ใส่กระเทียมผง นอกจากกระเทียมจริงๆแล้วยังมีกระเทียมผงอีกนะคะ
ค่ะ แล้วก็ อาจจะ ใส่ ผงหอมใหญ่นิดนึง
นิด อ๋อ ผงหอมใหญ่และผงกระเทียมนะคะ
แค่เพิ่มความ ความกลิ่นขึ้นมา
กลิ่นให้มัน
แต่ถ้าอันนี้ถ้าทั้งผงกระเทียมและหอมใหญ่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใส่ก็ได้นะคะเกลือนิดนึงนะคะ
อืม
เกลือจะช่วยตัดหวานนิดนึง
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้ว อ่าสิ่งที่เราลืมไม่ได้สำคัญมากคือ มะม่วงหิมพานต์
โอ้ โปรตีนของเรานะคะมะม่วง
ใช่ค่ะ มะม่วงหิมพานต์อันนี้ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็แช่น้ำไว้เฉยๆค่ะ
ค่ะ โอ้ ล้างและแช่น้ำเป็นมะม่วงหิมพานต์ดิบ
เป็นมะม่วงหิมพานต์ดิบคือหมายถึงว่า
ยังไม่อบ
ยังไม่อบค่ะแต่จริงๆมันไม่ได้ดิบ
อ๋อค่ะ ค่ะโอ้
ค่ะ นะคะแช่ไว้สักประมาณแปดชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ตักใส่นะคะ
อืม เหตุผลที่แช่น้ำเพื่อให้มันนิ่มเหรอคะ
ให้มันนิ่มค่ะแล้วเวลาปั่นจะได้ไม่หยาบ
ปั่นจะง่ายอืมค่ะ
ค่ะ นะคะจะติดน้ำไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว น้ำมันมะกอกนะคะ
น้ำมันมะกอก นะคะ
เทใส่ลงไป
เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันซึ่งมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีไขมันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ อัน
อย่างอื่นล่ะคะ
เกลือใส่ครบแล้วนะคะเราก็จะ
ยัง ยีสต์ล่ะคะ
ทีหลัง
ที่หลังนะคะโอเค
ได้ค่ะ
อืม แล้วก็ปั่นได้เลยนะคะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ ให้มันนิ่ม
ทีนี้ถ้ามัน รู้สึกว่ามันแห้งนะคะ
ค่ะ
เราจะเติมน้ำน้ำก็คือน้ำที่จริงๆแล้วเหมือนน้ำที่แช่มะม่วงหิมพานต์มาค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เปิดตรงนี้เลย
ใส่นี้ได้นะคะ
โอเค เติมน้ำให้มัน
นิดนึงหรือจะเติมระหว่างปั่นก็ได้แล้วเราจะได้ใส่
อืม โอ้ สีสวยมาก <laughs> ค่ะ
โอเค เราหยุดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราก็มา
ค่ะ คลุกเหรอคะ
นิดเดียวเพื่อช่วยให้มันทำเครื่องมันทำงาน
อ๋อ ผสมนะคะ
ขึ้นนี่เราใส่น้ำน้อยนิดนึง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ เราสามารถจะใส่น้ำ จากมะม่วงหิมพานต์เติมเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ทำไปเติมไปปรับตาม
เพื่อจะได้ความเข้มข้นที่เราชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะปรับตามที่เราต้องการ
อันนี้น้ำเข้ามาช่วยให้มันปั่นง่ายขึ้น
ค่ะ
ใช้เวลานิดหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ อันนี้มันเป็นออโต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค
ค่ะ
เรามาดูซิว่าเราได้อย่างที่เราชอบแล้วยังนะคะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดบางคนชอบละเอียดเราก็ปั่นต่ออันนี้หยาบๆนิดนึงก็พออร่อย
ค่ะ ค่ะ
เคี้ยวกรุบกรอบ
อืม
นะคะเสร็จแล้วเราได้อันนี้เราจะเติมอะไรเราเติม nutritional yeast ค่ะ
อยากให้คุณแอนอธิบายนิดนึงเกี่ยวกับ nutritional yeast นะคะ
อันนี้คือ เป็นยีสต์ที่เหมาะสำหรับคนทานไม่ทานเนื้อสัตว์
ค่ะ
ทาน vegan vegetarian อย่างนี้มันจะมี
คือเป็นตัวแทนเนื้อสัตว์
มันจะมีวิตามิน บี สิบสอง
ค่ะโอ้
ซึ่งเป็นตัวแทนเนื้อสัตว์มันจะได้
ค่ะ ไม่ขาดวิตามิน บี สิบสองแล้วก็มีรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์ไหมคะ
ค่ะ รสชาติไม่เหมือนแต่มันจะมีกลิ่นฉุนๆนิดนึงค่ะ
อ๋อมีกลิ่นนิดนึงนะคะค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไป
เราหาซื้อได้ตาม
ตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือ health food store อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยโอเค
ค่ะโอเคค่ะ เผื่อมีใครที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้นะคะ
ค่ะหรือเราจะ เติมน้ำลงไปนิดหนึ่งก็ได้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวถามคุณแอนนิดนึงแล้วถ้ามิโซะล่ะคะจะต่างกันไหมรสชาติ
มันจะได้ อ่ามิโซะจะเค็มค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะคล้ายๆชีสค่ะคล้ายๆชีส
อืม
โอเครอบหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าใจเย็นเราก็ปั่นต่อ
ค่ะ
เราใจร้อนเราพอแล้ว
อ่าค่ะอันนี้ก็ดีนะคะเพราะว่ามันจะกรุบกรุบกรอบกรอบหน่อยหยาบหยาบก็อร่อย
ค่ะมี texture นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วสังเกตเห็นเรามีพริกปาปริก้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะใส่ตอนไหนคะ
เราจะใส่ตอนที่เรา
โรยข้างหน้า
โรยใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ชาม
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูฟักทองดิบของเราซึ่งใครๆก็ทำได้เด็กๆก็หัดทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าเมนูต่างๆของเราเนี่ยจะต้องทานผักมากมายเพราะฉะนั้นใน Cooking Tip หรือเคล็ดลับในครัวของเราจะเป็นหลักในการล้างผักนะคะเดี๋ยวเราไปที่ Cooking Tip ค่ะ
เคล็ดลับในครัว หลักในการล้างผัก ทำความสะอาดอ่างที่จะใช้ในการล้างผักทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการล้างผักและผลไม้ ล้างด้วยน้ำร้อน และน้ำยาทำความสะอาด ทั้งอ่าง และเขียง และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับผักและผลไม้สด ควรแยกเขียงที่ใช้กับเนื้อสัตว์ ออกจากเขียงที่ใช้กับผลไม้และผักสด ตัดหรือหั่นส่วนที่รับประทานได้ ออกจากส่วนที่จะทิ้ง เช่น เปลือก ราก ลำต้นที่แก่ ใบที่เหี่ยว รากผัก เคาะดินที่ติดอยู่บริเวณราก แล้วล้างให้สะอาด เช่น ผักสลัด ผักชี ผักบุ้ง ผักใบ ล้างทีละใบ ใช้มือแยกออก และถูใบผ่านน้ำไหล เช่น กะหล่ำปลี
เราได้ฟักทองดิบของเราใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะโรยพริก
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม
แล้ว ค่ะ โอเคแล้วเราก็จะมาทานกับผักจิ้มของเราอย่างเช่นเซเลอรี่แตงกวา
อืม
พริกหวานดอกกระหล่ำ
เราสามารถทานเป็นของว่างได้เลยนะคะสำหรับเด็กๆจะได้ทานผักได้มากมายสำหรับเมนูของเราในวันนี้ทำให้เราสามารถทานผักได้ถึง
ได้เลยค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของจานด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ที่ Facebook Mission Hospital และ Facebook โฮป ที วี เซาท์อีสต์เอเชีย สำหรับท่านที่สนใจอยากทำตามนี้นะคะถ่ายรูปอาหารแล้วก็ติด แฮชแท็ก โฮป ที วี Food ไว้วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ